สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า การสร้างแพทเทิร์นในรูปแบบต่างๆนะคะ ทั้งของเด็กและก็ของผู้ใหญ่ รวมทั้งวิธีการตัดเย็บนะคะ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีทำเสื้อคอแหลมนะคะ แล้วก็แขนกุดแบบเสื้อตัวนี้นะคะ ความลึกของคอกี่เซนติเมตรข้างคอเก็บเท่าไหร่นะคะ คลิปนี้ก็จะมาสอนกันแล้วก็แขนกุดแบบนี้นะคะ ตัวเสื้อตัวนี้ก็จะใส่ซิปด้านหลังแล้วก็ตกแต่งด้านหน้านะคะ แต่ก็จะสอนแค่การทำคอวีหรือว่าคอแหลม ซึ่งก็เป็นการพลางรูปร่างได้ดีนะคะ ใครที่ว่ามีรูปร่างตันๆก็หันมาใส่เสื้อคอแหลมหรือว่าคอวีจะช่วยให้บุคลิกดูโปร่งขึ้นนะคะ ไปดูวิธีการทำกันนะคะ คลิปนี้มาดูวิธีการสร้างแบบเสื้อคอแหลมแขนกุดนะคะ แล้วก็ใส่ซิปด้านหลัง จะสาธิตแค่การทำคอแล้วก็การทำแขนนะคะ มาดูวิธีการทำกันนะคะ ให้กดรอยแพทเทิร์นมาตรฐาน ชิ้นหน้าชิ้นหลัง ซึ่งในภาพก็จะมีเกล็ดนะคะ จะทำตามเหมือนในภาพเลยค่ะ ซึ่งคอแหลมแบบนี้นะคะ อาจจะทำเป็นเสื้อ เป็นชุดติดกัน กางเกงติดกันก็ยังได้เลยค่ะ ทำได้หลายแบบนะคะ ที่ทำนะคะ เส้นข้างคอให้วัดเข้าหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ในส่วนของคอลึก จากจุดหนึ่งเซนติเมตรเส้นข้างคอ ให้ตีเส้นมาที่เส้นบ่าเลยค่ะ คอลึกมาถึงเส้นบ่านะคะ แล้วก็ในส่วนของรักแร้ ให้เก็บหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ใต้รักแร้วัดขึ้นสองเซนติเมตร ตะเข็บไหล่จะใช้แค่ห้าเซนติเมตรค่ะ แล้วก็โค้งเส้นแนวรักแร้เลยค่ะ ชิ้นหน้าก็จะได้เป็นคอลึก แล้วก็ในส่วนของวงแขนนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ วงแขนก็แต่งเส้นให้สวยงามนะคะ เส้นข้างคอ ให้เก็บเข้าสัก ศูนย์จุดสาม เซนติเมตรนะคะ นิดหนึ่งค่ะ คอจะได้เรียบสวย ในส่วนของ ในส่วนของชิ้นหลัง คอหลังลึก หนึ่ง เซนติเมตร เส้นข้างคอก็เท่ากับชิ้นหน้าคือ หนึ่ง เซนติเมตร แล้วก็โค้งคอหลังค่ะ ตะเข็บไหล่ ห้า เซนติเมตร แล้วก็จากจุดรักแร้ให้วัดขึ้นมานะคะ สอง เซนติเมตรเท่ากับชิ้นหน้า แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหลังค่ะ เส้นข้างคอก็เก็บนิดหนึ่งนะคะ ก็จะได้รูปแบบของคอสวยๆตามในภาพเลยค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ